สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโทวะไฮเปอร์แม็กซ์นะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทดสอบกันชัดๆนะครับเป็นฉบับเต็มเลยนะครับเนื่องจากว่าคลิป Ultra Max นะครับผมอัดล่วงหน้านะครับก็เลยไม่ได้ทดสอบกับ Ranger นะครับแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกก็ยังไม่ได้หานะครับแต่พอลงคลิปไปนะ10 นาทีคอมเมนต์เพียบเลยนะครับอันนี้กลับขอบคุณนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าพี่ skill มันน่าจะติด 100% นะผมก็เลยรีบแกะนะครับข้อมูลเชิงลึกนะแล้วก็แก้ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็ พิมพ์บอกไปที่ปักหมุดเผื่อบางคนดูคลิปอย่างเดียวนะไม่ได้อ่านปักหมุดนะครับ ข้อมูลตามนี้เลยนะครับว่า skill นะครับตะลุยฝ่าฟันตัวเกมใช้คำว่าตะลุยฝ่าฟันนะครับแต่ว่าในตัว Ranger เขียนว่าเคลื่อนที่นะครับไปยังเป้าหมายนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับว่ามันเป็นกลุ่ม unbeat นะครับก็คือไม่สามารถชนะได้หมายความว่า skill มันติด 100% นะครับฉะนั้นเนี่ยมีความแตกต่างจากสลับแล้วนะคือสลับเนี่ยมันสนธาตุสนหลบต้านของศัตรูนะครับก็จะมียืนค้างนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับก็ติด 100% นะครับชนิดที่ว่าไม่สนธาตุนะครับแล้วก็ไม่สนหลบต้าน skill นะครับก็ตาม cooldown skill นะ ฉะนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าดีกว่าอย่างแน่นอนครับแต่นะครับในส่วนของ damage กับ stun อันนี้ยังสนธาตุอยู่นะ damage stun ทะลุนะครับยังสนธาตุนะครับยังสนหลบต้าน skill อยู่นะครับแต่ว่าตะลุยฝ่าฟันก็คือเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูเนี่ยอันนี้ไม่สนเลยนะแม้ว่าจะมี buff อมตะนะครับหรือว่า item อมตะอยู่นะครับมันสามารถที่จะข้ามได้เลยนะครับมาดูกันที่ status นิดนึงนะครับโทวะเป็นสาวทางธาตุน้ำนะครับมีพลังโจมตีกายเดิมเวล140เนี่ย640,000นะครับ max นี่1,200,000ถือว่าตีหนักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะในส่วนของพลังชีวิตนะครับเวล140เนี่ยมีอยู่6 ล้าน 5นะครับ max นี่ 12.2 ล้าน ทำพลังชีวิต100 ล้านสบายเลยนะครับแต่วันนี้นะครับเป็นการทดสอบนำเกียร์อุปกรณ์จับไททันครับเพื่อใช้ option นะครับอันนี้ก็คือค่าเดิมนะไม่ใช่ option 4นะครับก็คือค่านะครับเป็นอัตราการใช้ skill อีกครั้งก็คือออก skill เบิ้ลนั่นเองนะ30 เปอร์เป็นการสุ่มติดนะครับซึ่งบางทีอาจจะสุ่มติดรัวก็ได้นะหรืออาจจะเงียบหายไปบ้างนะครับก็ตามค่าเกียร์นะวันนี้ทดสอบชิ้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับอันใหม่เป็นค่าใหม่เหมือนกันนะอัตราโจมตีโดนแน่นอนของ skill ครับหมายความว่า skill จะโดนอย่างแน่นอนนะครับก็สุ่มติดมา 24 เปอร์ครับแต่อย่างที่บอกนะบางช่วงติดดีก็จะติดต่อเนื่องได้เลยนะครับอันนี้เน้นว่าใส่กับ Ranger สมมุติชอบ damage ใส่ damage ชอบป่วนใส่ป่วนนะครับถ้าไปใส่กับโทวะนะครับตะลุยฝ่าฟันเนี่ยมาติด 100% แน่ๆนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติจะใส่โทวะก็คงจะเน้นไปที่ damage กับ stun ได้อยู่เหมือนกันนะหรือไปใส่ตัวอื่นก็ได้ตามชอบนะครับส่วนอัตรานะครับโจมตีโดนแน่นอนก็จะเป็นการตีธรรมดาฉะนั้นเนี่ยอาจจะใส่ตัวภาคพื้นที่มี damage cri โหดๆก็ได้นะครับหวังผลได้นะหรือจะใส่ตัวกันบินก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพลังชีวิตหายไปนะครับเนื่องจากว่าเกียร์เนี่ย option นะครับเป็นของธาตุไม้นะอันนี้ผมนำค่าเดิมมาใช้คิดว่ามันช่วยได้ดีนะครับเมื่อวานปิดลีกเนี่ยช่วงประมาณสัก1ชั่วโมงสุดท้ายผมลองเปลี่ยนดูนะถือว่าเฮ้ยดีอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคในส่วนของตำแหน่งยืนครับยืนจุด55นะครับเคลื่อนที่109ค่อนข้างไวนะความเร็วในการโจมตีก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่สูงไม่ต่ำนะครับอันนี้ยังเหมือนเดิมครับว่าเมื่อเขาตะลุยฝ่าฟันอันนี้มันจะต่างจากสลับตรงที่ว่าสลับเนี่ยศัตรูเนี่ยมันจะเคลื่อนมาทางกลุ่มฝั่งเราค่อนข้างชัดเจนเหมือนสลับปุ๊บเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเข้ามายืนแทนที่แล้วนะข้างหลังโล่งไม่พอโดนบีบระยะเข้ามาด้วยนะครับแต่อันนี้มันจะกระโดดข้ามศัตรูนะครับตำแหน่งยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่ข้างหลังก็ยังโล่งเหมือนเดิมฉะนั้นเนี่ยมีตัวยืน support ก็จะดีนะครับ cooldown Ranger ปกตินะครับ Ultra 9 Hyper 13 Max ก็จะหารครึ่งนะครับแร่ธาตุใช้เยอะนะเดือนนี้ลดได้1จุดไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามี buff ลดแร่เฉพาะเดือน 30 เปอร์นะครับ ข้ามเดือนไปแล้วก็ใส่2จุดนะครับก็จะดีหน่อยนะ skill 1นะครับก็เป็น damage นะครับ damage ทะลุ stun นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ damage ทะลุ stun ลดต้าน skill ของศัตรูนะครับยังสนใจศัตรูอยู่นะว่าศัตรูเป็นธาตุอะไรนะครับเกียร์หลบต้านมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูก็คือตะลุยฝ่าฟันเนี่ยอันนี้ไม่สนเลยครับติด 100% นะ ตาม cooldown skill นะครับซึ่ง skill นี้นะครับ damage stun ทะลุนะครับกว้าง280จุดแต่ว่าตะลุยฝ่าฟันเนี่ย150 จุดเท่านั้นนะครับ cooldown skill 12 วิคือมันนานไงมันนานนะครับโอ้เมื่อวานก็เลยแบบว่าดูเหมือนไม่ค่อยข้ามเพราะว่า cooldown skill มันนานนั่นเองนะครับก็ทุกๆ12 วิข้ามแน่นอนนะครับถ้ามีเกียร์นะครับลด cooldown skill นะครับหรือว่าตัว reset เนี่ยก็จะช่วยได้ดีขึ้นนะครับ skill 2 buff หน้าป้อมนะครับก็อมตะนะครับกับเกราะเลือดกว้าง320 จุดนะครับ cooldown skill Ultra 12 Hyper 9นะครับความสามารถ hyper นะครับศัตรูเพิ่มแร่ขึ้นมา 1,000 หน่วยไม่ได้มีการเพิ่มเป็น 1,000 2,000 3,000 ไม่ใช่นะครับก็ อาจจะใช้กับเซซึนะนะครับจินจังฮิมาริยิ่งมากตัวโอกาสติดก็จะมีเยอะความเกรียนก็จะเยอะนะครับด้วยความสามารถผมบอกได้เลยนะครับว่าใช้ได้ยาวแน่นอนตัวนี้นะครับด้วยกลุ่มความสามารถนะคือตัวมันเองเดี๋ยวค่อยทดสอบให้ดูกันดีกว่านะครับว่าใช้แล้วจะเป็นไงครับการใส่เกียร์เนี่ยสมมติมีแต่เกียร์ฟรีจริงๆก็ค้อนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋านะทำใจนะถ้าผ่านนะครับคริสต์มาสก็ใช้เซตเกียร์คริสต์มาสยกเซตเลยก็ได้หรืออาจจะเปลี่ยนบางจุดก็ได้นะตามที่ชอบนะครับ โอเคไปทดสอบกันที่ stage หลักดูนะครับวันนี้ทดสอบกับ Ranger นะครับID รอง 5 ID นะครับวันนี้ทดสอบกันเป็นหมู่คณะเลยนะ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ผมขอทดสอบในที่ด่าน408ละกันนะครับเนื่องจากว่าศัตรูนะครับออกมาค่อนข้างจะถี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เกียร์ที่ผมใส่มีเอฟเฟกต์นะครับเมื่อนะครับมันสุ่มติดนะครับออก skill เบิ้ลนะครับมันจะมีนิ้วนะครับชี้ขึ้นฟ้านะครับ แต่มันก็สุ่มอยู่ดีนะว่ามันจะออก skill ไหนเบิ้ลนะซึ่งเราคาดหวังไปที่ skill 1นะครับ นะครับด้วยความที่ cooldown skill 12 วินะครับอาจจะนานนิดนึง เดี๋ยวดูนะเกียร์ชิ้นนี้สุ่ม10สุ่มติด30 เปอร์นะครับ ชี้ขึ้นฟ้าแล้วนี่ครับ2ทีโอ้โหนี่เลยครับเห็นชัดเจนครับมีความเกรียนเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ต้องลุ้นนะเพราะว่าบางทีมันอาจจะ buff ที่นะครับอันนี้คือกระโดดนะครับก็คือตะลุยครับ2ทีติด เนี่ยเราหวังผลตรงนี้นะ แต่ว่าเหมือนเดิมครับเมื่อข้ามไปแล้วเมื่อตะลุยไปแล้วเนี่ยสมมุติว่าเจอศัตรูนะครับ ที่เป็นไหวพริบไม้ตัว damage ครับก็แน่นอนนะมันก็จะยังโดนตีตายได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นผมยังคิดเหมือนเดิมนะว่าการใช้งานของโทวะเนี่ยถ้าร่วมกับตัวอื่นด้วยจะดีนะครับอย่างเช่นลำนำเย้ายวน สมมติว่าลำนำเย้ายวนครับหรือว่า summon นะครับมันก็จะมีตัวที่อยู่ข้างหน้าโทวะอีกทีหนึ่งเพราะว่าโทวะเนี่ยมันตะลุยไปทีละ150 จุดค่อนข้างแคบถ้าเกิดมีลำนำเย้ายวนนะครับมี summon นะครับอยู่ข้างหน้ามันเนี่ยมันก็จะได้ save ชีวิตไปอีกเพราะว่าตำแหน่งที่อยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่รับ damage รับขีปนาวุธฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า นำไปใช้ combo เชิง skill ก็ได้นะความสามารถ hyper ก็โหดแน่ๆนะครับทดสอบกับ Ranger โอเค ผมจบที่ Master 2สบายๆอยู่กันนะ ผมว่า ขนลุงน่าจะไม่พอนะครับ เอาซักเท่าไหร่ดีเอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับทดสอบกันดูสนุกสนุกนะครับ เนื่องจากว่านำมาใช้หลายตัวครับทดสอบกันเป็นหมู่คณะนะ โอเคมาเจอกันที่ ID 2 ID 2 ID 2ตัดมา3ตัวเลยนะครับก็จะมี Moon Baseball นะครับMoon Baseball Inuyasha แล้วก็นัตสึ จัดหนักจัดเต็มนะ เกียร์ก็พลังชีวิตก็จะหายไปนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ว่ามันจะ ติดยังไงบ้างนะครับนี่ครับ12วินะครับอันนี้เบิ้ลครับ2ทีนี่เห็นไหม นี่คือข้อดีนะครับคือข้อดีของเกียร์นะคือถ้าเกิดยิ่งมีเกียร์ดีนะครับ Ranger ก็จะยิ่งเพิ่มความเกรียนนะครับระวังข้างหลังเหมือนเดิมนะอย่างที่บอกนะครับว่า เมื่อมันตะลุยไปแล้วข้างหลังก็จะโล่งนะครับ เดี๋ยวไว้มีคลิปนะครับรีวิวซ้ำอีกทีหนึ่งแน่นอนนะแบบฉบับเต็มนะครับอินุยาชะมีคนถามมาเยอะมากเลยนะครับ ว่าอินุยาชะเป็นยังไงบ้างนะก็ตามชอบแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอามาเทียบกับโทวะนะยังไงก็ต้องโทวะครับตัวใหม่ใช้ได้กว่าแน่นอนนะครับ ดูเอานะครับนี่ทุกๆ12วิถ้ามีเกียร์นะครับลด cooldown skill ก็จะเกรียนยิ่งยิ่งกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าออก skill เบิ้ลก็จะ ดูจะ buff ดูจะออก skill buff เยอะนะครับอย่างที่บอกครับว่าเมื่อมันนะครับ ตะลุยไปแล้วเนี่ยก็จะมีความป่วนนะครับกับศัตรูนะครับ ยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าตะลุยไปแล้วเนี่ยตำแหน่งตรงนั้นเป็นช่องว่างช่องว่างช่องว่างไปเรื่อยๆนะครับมันจะเหมือนสมัยก่อนอ่ะตอนสมัยที่แซนกิฟมาใหม่ๆจะโหดมากถ้าเป็นก่อนแซนกิฟก็จะเป็นโกดอทแต่โกดอทเนี่ยมันข้ามลึกไปนะครับมันก็เลยจะไม่เห็นเป็นช่องว่างโหว่ๆนะครับในยุคซันกิฟนี่จะเห็นชัดเลยนะครับว่าช่องว่างนี่จะเป็นโหว่ๆเลยนะครับ อันนี้คือติดแน่นอน100%นะ นำมาวาง3ตัวนะครับก็ข้ามทีเดียวเลยนะเพราะว่าตำแหน่ง150จุดเนี่ยถ้าเป็นตัวชนยืนซ้อนๆกันอยู่แบบนี้นะครับก็แน่นอนนะอันนี้เห็นไหมเกรียนไหมเนี่ยอยู่ตัวเดียวนี่คือพอจะสู้ได้เลยนะครับฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวโกงนะครับในคลิปอัลต้าอาจจะบอกว่าเฮ้ยดูธรรมดาไปหน่อยนะด้วยความที่ว่าเฮ้ยเหมือนมันยืนติดจริงๆไม่ยืนติดนะจริงๆไม่ติดนะครับข้ามทุกๆ12วิเลยนะครับเรียกได้ว่าเกรียนนะ เดี๋ยวผมจะลอง อัดป้อมดูแล้วกัน เดี๋ยวดูกันนะครับด้วยความที่ว่าตำแหน่งป้อมเนี่ย เมื่ออัดติดไปแล้วโอ้โหนี่ตายหมดอยู่แล้ว ดูครับ นี่เมื่อมันอย่างนี้มันก็จะตีป้อมแบบง่ายได้เลยถ้ามาเป็นฝูงนะครับ กระโดดไปนะครับ กระโดดหน่อย นี่เลย 3-1 นะ3 รุม 1เลยนะครับ แต่ว่านัตสึเป็นไฟนะเรื่องของ damage มันก็เลยทำอะไรมากไม่ได้นะครับส่วนมูนเบสบอลก็เป็นอันรู้กันนะ damage ไม่ทะลุนะครับซึ่งตัวของโทวะมีอมตะ โอ้โหเจอทีมเซต ID 2หวานเจี๊ยบเลยครับ เป็นตัวเกลียร์เลยครับ โอเคต่อมาครับเจอ ID 3 ID 3ผมจัดตัวอะไรไว้บ้างเดี๋ยวค่อยไปดูนะ น่าจะเป็นชินละนะครับชินละคิริวนะครับโคนี่นักเรียน อันนี้หวานเจี๊ยบเลยครับเพราะว่า คิริวกับชินละนะครับเป็นธาตุไฟนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับว่าตัวของโคนี่นักเรียนนะครับเขามี buff อมตะนะครับซึ่งมันข้ามแน่นอนนะ12 วิดูนะครับถ้ามีจังหวะกระตุกมันก็จะเงียบหายนะอย่างที่ผมบอกครับว่า Ranger เนี่ยบางทีจังหวะกำลังจะออก skill เนี่ย Ranger กำลังจะออก skill นะครับอาจจะโดน skill กระตุกนะครับหรือว่าโดนขีปนาวุธเนี่ย Ranger มีความแป๊กได้เลยนะครับก็นับ cooldown skill ใหม่นั่นเองนะแบบกำลังจะออกนะครับโดนยิงขีปนาวุธโดน skill สกัดนะครับก็ skill หายเงียบเลยนะครับ อันนี้ข้าม2ทีนะครับ ถ้ามีเกียร์ครับแล้วยิ่งมันออกเป็น skill ตะลุยนะครับ ตะลุย2ทีนะครับก็เดี๋ยวดูครับจังหวะนี้นี่ตะลุยเห็นไหม ดูเอานะครับว่าไม่สนนะครับ item อมตะนะครับไม่สน buff อมตะนะ เพราะว่ามัน unbeat นั่นเองนะครับชนะไม่ได้นะคือบังคับข้ามเลยนะครับดูนะครับว่าเกลียร์เลยนะไอตัวหน้าสุดไปนู่นเลยนะครับ โอ้โหบอกเลยครับว่าโหดมากนะครับแต่อย่างที่บอกนะยังไงก็ต้องพึ่งตัวอื่นเพราะว่าผมเล่นและเมื่ออยู่ในลีกสูงเนี่ยยังโหดอยู่เพราะว่าถ้าไปเจอทีมที่แบบว่า ตัวโหดเกียร์โหดนะครับปล่อยตัวออกมายิกๆนะครับยังไงมันก็ตายได้อยู่ดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเหนือกว่าเรามากก็ยังไม่ไหวยังต้องพึ่งตัวอื่นนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไปเจอทีมที่ไม่ค่อยโหดมากนักเนี่ยดูนะครับว่าทีมที่ผมจัดมาเนี่ยกลายเป็นว่าสบายสบายไปเลยนะ ประมาณนี้ อันนี้เห็นไหม1 ต่อ 3นี่เอาไม่อยู่นะครับ แต่ว่า PVP บางทีบอทมันโหดครับต่อไปครับ ID4 ID4 จะเป็น Goblin Slayer กับเอเรนนะครับซึ่งเอเรนก็มี buff อมตะเป็นตัวข้าม มีคนถามว่าเมื่อเทียบกับ Goblin Slayer ตัวไหนถึกกว่ากันคือจะใช้งานไม่เหมือนกันนะ Goblin จะเป็น buff นะครับ buff ถึกแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับก็จะเป็น ดื้อด้าน7วิ เมื่อมันดื้อด้าน7วิมันก็จะเน้นยืนนานอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ เน้นดื้อด้านนะครับซึ่งตัวของเราเนี่ยมันเกรียนกว่านะครับเพราะว่าบังคับตะลุยข้ามไปเลย นะครับโดยที่ตำแหน่งศัตรูนะครับยังอยู่ที่เดิมนะ อันนี้เอเรนจะชนะธาตุเรานะครับก็จะโดน stun เยอะนิดนึง แต่เราไม่สนครับ เราไม่สนธาตุนะครับนี่เราข้าม นี่เราตะลุยข้ามยิกๆเลยครับ อาจจะมีบ้างนะครับไม่แน่ว่าอาจจะเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่างนะคือติด skill นะครับตะลุย2ทีนะครับแล้วครั้งที่2เนี่ยมันอาจจะหยุดอยู่ที่เดิมนะกระโดดนิ่งอยู่กับที่ประมาณนี้ ตอนนี้ให้เห็นชัดนะ1เจอ2 1เจอ3ครับถ้าเป็นกลุ่ม Ranger ที่ ไม่ได้เป็น damage โหดๆนะครับไม่ได้เป็น damage ชนะธาตุนะครับบอกเลยนะครับว่ากินยากอยู่เหมือนกันนะ นี่ขนาดพลังชีวิตหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคประมาณนี้นะครับ คือมันเป็น skill ใหม่ครับเป็น skill ใหม่ก็ต้องยอมนะครับว่าเขาตั้งใจทำออกมาเป็นแบบนี้ID 5ครับ เป็นบราวน์มายากลนะครับกับมูนุยางอันนี้คือจะเน้นแบบ buff อมตะ buff รัวขึ้นมาเลยนะครับว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมกด auto เลยนะครับ ผมไม่กดดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเผื่อฝั่งตรงข้ามเขากด item อมตะมาพอดีนะครับ เมื่อกด item อมตะมาพอดีนะครับก็ อาจจะมีจังหวะตะลุยไปพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ ตำแหน่งนะครับนี่ดูครับเดี๋ยวดูนะครับ อมตะนะครับขึ้นมาเพียบเลยนะครับ กระโดดข้ามไปแล้วเนี่ยเห็นไหมข้ามอมตะไปเลยครับ ไม่คิดอะไรเยอะเลยครับ ถ้าไม่มีตัว damage โหดๆเนี่ย เดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ อาจจะมีสักตัวหนึ่งไหมโอ้โหไม่ทันนะมองไม่เห็นนะ ไม่สนนะครับว่า item อมตะใช้อยู่หรือเปล่านะครับ เลยเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมคูรา skill มันถึงเยอะเหลือเกินนะครับ ข้างหน้าที่มันไม่ข้ามเลยคือเมื่อวานเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเจอแบบนี้เยอะคือเจอสกัดนะครับเจอสกัดการออก skill แบบกำลังจะออกอยู่เงี้ยโดนผลักกระเด็นอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ข้ามยืนติดเมื่อวานผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันติดหรือเปล่านะมันแบบเหมือนสลับหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับจังหวะการออก skill ยังถือว่าสำคัญนะฉะนั้นเนี่ยพวกยิงกระเด็นนะครับ ยิงกระเด็นนะครับหรือว่าขีปนาวุธเนี่ยยังถือว่าเป็น ทางป่วนสกัด skill ของศัตรูได้ดีนะครับสุดท้าย ID 6 ID 6 โอเคID 6นะครับจะเป็นเมริโอดัสนะครับเป็นเวลแล้วก็เจสแสง มาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า damage ของเจสแสงครับจะทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับ1เจอ2 1เจอ3ครับ นี่ไปแล้วโดน stun โดน stun ครับเมริโอดัสครับ stun แม่นทุกธาตุครับยิ่งเจอน้ำก็จะยิ่ง stun แม่นมากขึ้นนะครับ แต่สังเกตนะว่าข้ามไปแล้วเนี่ยเขาแบบค่อนข้างจะถึกอยู่เหมือนกันนะตัวของโทวะนะครับคือใครมีเกียร์ดีกว่าก็จะยิ่งได้เปรียบนะครับ เบื้องต้นง่ายๆครับ Ranger นะครับเป็นตัว เชิงป่วน เลยนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบ guild war แล้วกันนะเอานี้เป็น guild war นี่ข้ามเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นชัดเลยนะครับว่าตัวข้างหน้านะ เห็นชัดแล้วนะครับว่าไม่สน buff อมตะไม่สน item อมตะนะครับขอเราตะลุยยิกยิกเท่านี้พอนะครับ ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยว guild war ผมขอ ไปจัดทีม guild war สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวจะเล่นการสักหนึ่งรอบดูนะครับ เอาไปแทนตัวไหนดีนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะเอาตัวอะไรออกดีเลยนะครับมีแต่ตัวชอบๆทั้งนั้นเลยนะ damage 2 skill ขอเอาจระเข้ออกแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเอา โอเคเอาแบบนี้ โทวะนะครับพลังน้ำ มาครับดูกันครับ guild war ครับผลจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดิเราต้องไปตี โอเคครับเราดูครับว่า3ตัวแรกเขาจัดอะไรเดี๋ยวผมตีทีมนี้แล้วกัน ไปดูกันครับ ว่ามันจะตะลุยไปได้ถึงไหนนะ โอเคครับ มาเลย ไปแล้วโอ้โหออกเป็น buff นะครับออกเป็น buff ก็ เดี๋ยวดูครับดูครับอาจจะนานนิดนึงอาจจะนานนิดนึงนะครับ12วินะครับให้เวลาเขาหน่อยนะอันนี้ไปแล้วครับไปแล้ว2ทีไปแล้ว2ทีนี่เห็นไหม มาครับ โอเค ถ้าเกิดมีตัวแบบ ฮิวเลือดนะครับเดินตามมาด้วยนะครับอันนี้ก็สบายๆเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยโอ้โหตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะ โหดอยู่เหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าการที่จะ เดินนะครับ ตะลุยนะครับข้ามไปถึงป้อมศัตรูเนี่ยโหมันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ต้องขึ้นอยู่กับฝั่งศัตรูนะครับว่า เขามีตัว damage ชนะเอาเมื่อกี้ตายไปแล้วนะ เรียบร้อยครับก็เรียกได้ว่า พาเพื่อนนำทางไปได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเคเห็นชัดนะเดี๋ยวไปเล่น PVP ทิ้งท้ายกันสักตาสองตาแล้วกันนะ บทสรุปนะครับขออภัยนะอาจจะต่างจากคลิปแรกเนื่องจากว่าคลิปแรกเนี่ยตอนอัดคือไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับแล้วพอตอนมาลงคลิปเนี่ยพอเห็นคอมเมนต์ปุ๊บเนี่ยผมรีบไปแกะข้อมูลเชิงลึกเลยนะ รีบเลยนะครับก็อยู่ในปักหมุดเมื่อวานนะก็บอกไปแล้วนะครับว่า เป็นกลุ่ม unbeat นะครับก็เรียกได้ว่า มันไม่สนอะไรเลยนะครับ ค่อนข้างจะเกรียนนะ หลักๆก็เน้นกันที่ PVP นั่นแหละกับ Guild War นะครับ Guild War ตัวข้ามก็จะยังใช้ได้ดีนะครับ เพชรหนึ่งอาจจะเจอเพชรหนึ่งที่ค่อนข้างจะโหดนิดนึงขอภาคพื้นเน้นภาคพื้นก่อนนะครับเรายังไม่อยากเล่นกับตัวบินนะครับ โอเคมาทีมนี้ เราคงไม่ใช้ตัวเดียวนะตัวเดียวจะเปรี้ยวเกินไปนะครับ อย่าให้เขาห้าวเกินไป มาดูกันครับ ในส่วนของ เอลซ่านะครับเพิ่มระยะ skill นะครับ20%ครับก็อาจจะเห็นผลเล็กๆน้อยๆนะคือบางตัวอย่างที่ผมบอกแหละมันอาจจะติด แอนิเมชันบ้างนะครับติด reduction rate บ้างครับบางทีมันก็จะไม่เป็นตามที่คิดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเบื้องต้นดูเนี่ยก็บวกไป20 เปอร์เล็กๆน้อยๆนะครับก็ข้ามไปเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับแต่พอดูจริงๆเนี่ยก็จะไม่ได้ขนาดนั้นนะ แล้วก็ในส่วนของ reset skill ครับ ก็น่าจะดูดีขึ้นนะครับอยู่ที่ว่ามันจะ reset ไปถึงหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเนี่ยมันตะลุยข้ามไปแล้วไงอาจจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าศัตรูนะครับ damage จัดเราไม่ได้นะ น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าผมสังเกตเห็นเลยนะครับว่าเมื่อเขาตะลุยไปแล้วเนี่ยเขายืนได้ค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันอย่างที่บอกแหละว่าถ้าทีมเรานะครับมี ลำนำเย้ายวนนะครับ มี summon นะครับไปขวางข้างหน้าตัวของโทวาได้อีกเนี่ยก็จะ save ชีวิตโทวาได้ดีมากขึ้น เพราะว่าตำแหน่งการรับ damage นะครับรับ skill นะครับรับขีปนาวุธก็จะเปลี่ยนไปอยู่ข้างหน้าเขานั่นเองนะ เดี๋ยวลองตีอีกสักทีมหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ bot ด้วยนะ ถ้าเกิด bot ไม่โหดก็จะโดนยิงตายง่ายๆอันนี้คือหมายถึงเกมตั้งรับนะ เพราะว่า reset ลีกมาแล้วนะครับก็ bot ก็จะไม่โหดอยู่จนถึงประมาณสักวันพุธนะครับ ก็เลยไม่ต้องหวังผลอะไรมากนะครับ ตั้งรับแพ้ก็แพ้นะครับ เพราะว่าบางที bot ก็อารมณ์อาจจะงี่เง่าสักนิดหนึ่ง เน้นเกมเล่นเองครับเอาเกมเล่นเองให้ได้ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดมาเป็นฝูงแบบนี้มีเหนื่อยนะมีเหนื่อยรอบนี้เหนื่อยชัดเจนเลยครับ โอ้โหโดนลำนำโดนอะไรก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ดูครับว่า ข้ามาคนเดียวเปรี้ยวไหม อ่ะตะลุยให้ดูหน่อยสิ ไม่ไหวครับถ้ามาเยอะแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ โอ้โหเราไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่านะครับ โอเคทดสอบกันให้ดูประมาณนี้นะครับ ว่าค่อนข้างจะเกรียนนะครับอันนี้ก็ต้องใช้คำว่ากลับคำอยู่กันนะครับว่าก็มีโอกาสที่จะติด meta นะครับด้วยความที่ว่าความสามารถ hyper ผมมองตรงความสามารถ hyper เป็นหลักนะผมไม่ได้มองถึงการตะลุยฝ่าฟันนะครับเพราะว่าตะลุยฝ่าฟันเนี่ยถ้าเราไปเจอ damage ไม้นะครับแบบโหดๆเนี่ยมันก็โดนยิงตายตามปกตินะตามปกติของการชนะธาตุแพ้ธาตุนะครับแต่ในเรื่องของความสามารถ hyper นะครับแน่นอนครับสมมุติว่าใช้กับชินจังฮิมาวรินะครับมีเซสนะอีกนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะโหดเลยครับเช่นเดียวกันกับพวกหยุด 5 วินะช้างเอลลี่นะครับรูเรียสเอลิสเนี่ย combo แบบพวกนี้มันก็จะใช้กันได้อย่างยาวนานนะครับยิ่งช่วงไหนติดกันดีๆนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโหดผมก็เลยมองว่าตัวนี้นะครับมีดีมากๆตรงความสามารถ hyper นะครับแล้วก็ถือว่าโอเคละหวังผลได้อยู่นะครับในส่วนของตะลุยฝ่าฟันนะก็คือเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูนะครับด้วยความที่ว่ามันติดแน่นอน 100% นะเพียงแต่ว่ากว้างแค่ 150 จุดเท่านั้นนะครับก็ให้มันค่อยๆแทรกซึมไปเรื่อยๆซึมไปเรื่อยๆนะ ยิ่งซึมนะครับยิ่งมี summon อยู่ข้างหน้านะครับมีลำนำยวนลำนำยวนอยู่ข้างหน้าอีกนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็จะแบบว่ายืนได้นานนะครับแล้วก็ไปได้เรื่อยๆเลยนะ โอเคใครมีเกียร์นะครับวันนี้การทดสอบนะด้วยอัตราการใช้ skill ครั้งถือว่าเจ๋งมากเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะแบบใส่เต็มนะอันนี้ผมเสียดายมากนะผมมีแค่น้ำเต้านะครับมันจะมีเกียร์อีกชิ้นหนึ่งนะ ในรอบของ Goblin Slayer ผมจำชื่อเกียร์ไม่ได้แล้วนะครับอันนั้นเหมือนจะเป็นของธาตุน้ำโดยตรงนะครับก็จะมีเวลารอทักษะอันนี้คือเรียกได้ว่า cooldown skill ก็จะลดน้อยลงแต่ผมใส่ไปแล้วเนี่ยลดแรกมันก็จะเสียไปนะเพราะว่ามันเป็นเกียร์ของธาตุไม้นั่นเองนะครับวันนี้คลิปนี้ประมาณนี้ครับอยากเห็นตีกับตัวอะไรลองขอเข้ามานะเดี๋ยวก็จะลากยาวนะครับส่วนกาชานะครับคลิปนี้เดี๋ยวบอกนิดนึงกาชาผม เพิ่มโอกาสคู่เทพมันจะเป็นวันสุดท้ายนะ31 มกราคมอันนี้คือถ้าเป็นตามกำหนดการปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์ตอน 4 ทุ่มค่อยไปไล่เปิดกาชาช่วงนี้เดี๋ยวคงจะรีวิวนะครับวันนี้อีกคลิปนึงอาจจะรีวิวตัวแจกฟรีนะเพราะว่า skill buff หน้าป้อมนะถือว่ามีความน่าสนใจเลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะโทว่าเก่งครับปั้น max ได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ